สวัสดีครับทุกคนวันนี้อากาศแจ่มใสมากๆผมได้พาจัมโบ้ออกมาเดินเล่น ว้าวพี่สัตว์เลี้ยงตัวใหม่หรอน่ารักไหมผมขอลูบหัวมาได้หรือเปล่า ได้อยู่แล้วไม่มีปัญหาเอาละจัมโบ้เดินไปให้พี่เขาเล่นหน่อยสิลูก เออจัมโบ้บอกให้เดินไปให้พี่เขาเล่น จัมโบ้ทำไมนิ่งอย่างนั้นน่ะแบบนี้ต้องโดนลงโทษ คุณผู้ชมครับจัมโบ้เป็นสัตว์เลี้ยงที่ผมชื่นชอบมากเพราะว่าเขานั้นไม่เคยหิวไม่เคยร้องและผมไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนกระบะทรายให้เขาบ่อยๆไม่ฉี่ไม่ขี้และที่สำคัญไม่หายใจด้วยนี่สิสัตว์เลี้ยงในอุดมคติสำหรับคนที่ขี้เกียจและขาดความรับผิดชอบแบบกู สิ่งที่ผมกำลังจะทำดังต่อไปนี้ผมไม่รู้ว่าจัมโบ้เขาต้องการหรือเปล่าแต่ผมอยากจะให้จัมโบ้นั้นไปเจอกับเพื่อนๆของเขาในเกมเกมนี้ Rocks จัมโบ้นี้แล้วนี่เห็นหรือเปล่าจัมโบ้นี่เป็นเพื่อนๆของแกและฉันนั้นกำลังจะหยิบก้อนหินก้อนนี้แล้วก็กด Q เพื่อเป็นการปาลงไปนี่เห็นไหมเพื่อนแกตายเรียบร้อยว้าวให้เกมสนุกดีจริงๆเลยนะครับเอ่อจำลองการดูเพื่อนตายต่อหน้าต่อตานะครับฉันรู้จัมโบ้ว่าแกจะต้องชอบนะแกจะต้องชอบในสิ่งที่ฉันทำดูสิตายอีกคนหนึ่งแล้ว เอฟ ซี no และนี่คือหน้าตา เอฟ ซี สุดน่ารักของผมคุณผู้ชมสุดยอด <laughs> จัมโบ้แกเห็นเพื่อนแกที่อยู่ตรงนี้ไหมปกติฉันสามารถถือเพื่อนนายได้แค่ก้อนเดียวแต่คราวนี้ฉันถือได้แบบ double เฮ้ยดูนี่มันอาจจะเจ็บปวดเล็กน้อยแต่ว่าเพื่อนแกกำลังจะไปสู่สุคติและแกทำอะไรไม่ได้นอกจากเอ่อทนดูเพื่อนแกตายนี่เป็นไงซื้อก้อนหินก้อนใหม่ ทำไมมันต้องเปลี่ยนเป็นก้อนหินก้อนใหม่ด้วยวะราคายี่สิบบาท จัดไปเลยมันเป็น Rich Mud Rock เป็นหินประเภทใหม่นะครับคุณผู้ชม ปาลงในนี้มันเป็นเกมปาหินลงเหวอะเกมแนว simulator นะครับอัปเกรด การถือหินคราวนี้ผมสามารถถือหินได้สามก้อนแล้ว อะ ปาลงเหวทนหน่อยนะจัมโบ้แต่ว่านี่เป็นเพียงแค่ไม่กี่วิธีที่ทำให้ฉันนั้นหาเงินได้แกจะต้องทนดูเพื่อนแกตายซ้ำๆประมาณแปดล้านรอบต้องขอโทษด้วยจริงๆเอาล่ะเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับว่าผมสามารถอัปเกรดอะไรได้บ้างตอนนี้ทำไมลิ้นกูเริ่มพันอัปเกรดตรงนี้โอเคอัปเกรดตรงนี้คราวนี้ฉันสามารถถือเพื่อนแกได้มากถึงห้าก้อนเลยเฮ้ยทรมานสุด ลงเหวไปซะปลดล็อก new zone อืม Cliffside Forest จัดไปว่ะเราไปที่ใหม่ได้ด้วยนะครับนี่เป็นเกมแนว simulator หรอกเหรอเนี่ยที่ตรงนี้ ร้อยห้าสิบปลดล็อก จัดไปเลย ยิงฉันออกไป ตูมไปที่ไหนไม่รู้ตาย Beware of rocks What do you mean ทำไมผมต้องระวังด้วยเฮ้ยนี่กล่องอะไรอ่ะเปิดกล่อง เฮ้ย เป็นไรอ่ะ เป็นหมวก Green Cap ได้เวลาปลดล็อกก้อนหิน Brittle Slate Rock โอ้ดูนั่นสิเหมือนแกเลยนะครับเหมือนแกเลยจัมโบ้สักวันหนึ่งจัมโบ้สักวันหนึ่งแกก็จะเป็นเหมือนก้อนหินที่ฉันจับปาลงเหวแบบนี้นะสักวันหนึ่งถือว่าเป็นการซ้อมแบบซ้อมเจอ พี ที เอส ดี เอาไว้ก่อนนะสักวันหนึ่งแกจะโดนแบบนี้ฉันไม่ต้องการแกอีกต่อไปแล้วล้อเล่นโอ้ตรงนี้มีการปลดล็อกอะไรเนี่ย run speed สามารถวิ่งเร็วเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมนะครับอย่างนี้เจ๋งไปเลยจัมโบ้จะได้วิ่งสักทีนึง auto throw คือแบบมีการปาอัตโนมัติด้วยเหรอวะทำไมต้องปาอัตโนมัติด้วยอ่ะไหนดูดิมันปาอัตโนมัติยังไงปาดิ ปา ไม่เห็นจะปาเลยอ่ะ What the hell ข้างบนนี่มันคือหินอะไรวะ โหพันสามแพงจังเลยผมไปอีกที่หนึ่งได้ไหมนะครับตรงนี้มันเป็นกล่องอะไรสักอย่างหนึ่ง กล่องเปิด โอเค ดูซิว่าผมนั้นจะได้อะไร นี่หนวดเอาไว้ใส่ให้กับจัมโบ้เหรอข้างล่างนี้ก็มีเหมือนกัน นะครับ ได้อะไรเนี่ย มันเฉลยกูอยู่ข้างบน <laughs> ได้หมวกฟางของลูฟี่มาเดี๋ยวขออนุญาตกลับมาที่ฐานเก่าของผมนะครับเราสามารถซื้อร็อกเพชรได้เว้ย จัดไปดิ สุดยอดผมได้จัมโบ้ วี ทู มา ชื่อ pet rock ไม่แกคือจัมโบ้ วี ทู ต่างหาก จัมโบ้ วี สอง แล้วจัมโบ้ วี สอง มันช่วยอะไรกูบ้างวะเนี่ยช่วยผมเก็บก้อนหินเหรอเฮ้ยเก็บก้อนหินแบบอัตโนมัติเจ๋งว่ะ เนี่ยเก็บปุ๊บแล้วก็แบบปาลงเหวให้เราอัตโนมัตินะครับเป็น passive income หลับตานะครับผมไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นคุณผู้ชมคุณมองอะไรไม่เห็นทั้งนั้นโอ้โห ถือก้อนหินได้สิบหกก้อน เอาว่ะอันนี้ดิคุ้มค่าสุดไปเลย สุดยอดสุดยอดสุดยอดได้เวลาปลดล็อกก้อนหินก้อนใหม่ พันสามเยี่ยมไปเลยโอเค กี่บาทนะห้าสิบห้าบาทต่อก้อนอย่างนั้นเหรอเอาละจัมโบ้เราทำเงินกับที่ตรงนี้ได้พอสมควรแล้วเราจะทำการปากวัวไปอีกที่หนึ่งกันที่ที่กูนั้นจะขึ้นไปได้ยังไงวะเนี่ย ไปด้านหลังตรงนี้เปล่าวะ เฮ้ยมันกลายเป็น secret เฉยเลยกลายเป็น secret เฉยเลยโอ้โห ปลดล็อก ห้าพัน ถ้าผมปลดล็อกไป โอ้พระเจ้าแล้วกูจะเอาไปปายังไงวะ ผมจะ เอาไปปายังไงหรือว่ากูปาลงตรงนี้เลย มันไม่ได้เงินตายแล้วกระโดดลงไปได้ไหม ก้อนหินกูยังอยู่ไหมโอเคก้อนหินยังอยู่โอ้โหโคตรเรื่องมากเลยอะอย่างเงี้ยคือกูต้องย้อนไปเอาข้างหลัง คุณผู้ชมย้อนไปเอาข้างหลังตรงนี้ แล้วค่อยปาลงตรงนี้ผมไม่รู้ว่ามันคุ้มค่ากับการเดินทางของเราต่อหนึ่งรอบหรือเปล่าจะให้พูดตรงๆเลยไหมมันเหนื่อยกับการเดินทางว่ะอย่างนั้นผมขึ้นไปข้างบนตรงนี้ดีกว่านะครับขึ้นไปข้างบนตรงนี้แล้วแม่งก็หย่อนลงมาตรงนี้คิดว่ามันเท่กว่าเอาจริงๆตรงนี้ผมว่าเท่กว่าแถมน่าจะประหยัดเวลามากกว่าด้วย นะครับกูไม่ต้องไปปากลัวอ้อมไปด้านหลังเสียเวลาโอ้โหแย่ละกู <laughs> แย่ละกู มีแต่อะไรไม่รู้ให้กูปากลัวเต็มไปหมดเลย ฮึบเข้ามาข้างในตรงนี้โอ้โห กว่าจะขึ้นไปถึงข้างบน กูว่าแย่แน่ๆแค่แบบอยากจะเปลี่ยนก้อนหินในการโยนแค่นี้ กูต้องลำบากลำบนขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยเป็นเพราะแกจัมโบ้แกใช่ไหม ที่เอาก้อนหินพวกนี้มาซ่อนข้างบนตรงนี้แกไม่อยากให้ฉันทำร้ายเพื่อนแก แล้วใคร ผิวปากวะ ฮะ <laughs> อะไรเนี่ย คือเขาเป็นคนขาย game pass โอเคโอเคโอเค ถ้านายขาย game pass ตรงนี้กูว่าซื้อตรงนี้ก็ได้นะกูซื้อตรงนี้ก็ได้โอเค นี่ไง หมื่นหก แย่ละ เงินไม่พอมา ปลดล็อกได้ละ ก้อนละหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าคุณผู้ชม ถือว่าเยอะไหม ไม่เท่าไหร่วะ เราปาไปแบบนี้แม่งเอ้ยมึงต้องปาแม่งๆด้วย มันลงไหมอะ โอเคเราต้องอยู่ข้างบนตรงนี้แล้วค่อยปาลง ลำบากชิบหาย พูดจริงไอ game pass กินก้อนหินเนี่ยมันคืออะไรอะคุณผู้ชม เราสามารถกินก้อนหินได้เลยเหรอ ฉันจะกินแกเจ้าจัมโบ้ แล้วมันกินยังไง What อ๋อโอเคเวลาเราปามันจะเป็นการกินแทนโอ้โหอย่างนี้สนุกเลยคุณผู้ชม อย่างนี้กูไม่ต้องกดไปปาตรงนี้ละเรากินสดๆเลยเอาละผมฟาร์มเงินจนไปได้ เจ็ดหมื่น กว่าละผมไม่รู้นะครับผมไม่รู้ว่าผมจะสามารถปลดล็อกไปที่ต่อไปได้หรือยังสิ่งที่ผมหมายถึงก็คือโวลต่อไปต่างหาก ไหนดูสิโวลต่อไป ใช้เงินเถอะ มึงจะบ้าเปล่าว่าไม่ใช่ละ นะครับผมจะต้องหาทางขึ้นไปข้างบนตรงนี้เว้ยเพราะว่าผมเห็นมันมีคนฟาร์มอยู่ข้างบนตรงนั้นด้วยมันจะเป็นก้อนหินเขียวๆผมมองว่าก้อนหินเขียวๆนั่นน่าจะให้เงินเราแบบเยอะมากๆนะเนี่ยเนี่ยข้างบนตรงนี้เนี่ย มันขึ้นไปยังไงวะ มันจะพอเป็นไปได้ไหมถ้าผมทำแบบนี้ทำแบบนี้แล้วมันไปทางไหนต่อวะแป๊บหนึ่งนะ นี่มันแสงอะไรวะ Oh my god Oh my god มันเป็นเหมือนคล้ายๆทางลับคุณผู้ชม โอ้พระเจ้า ค่อยๆไต่ขึ้นไปนะ อยู่ตรงฐานเราเลยเว้ย แป๊บนึงแสงมันหายไปไหนละ แสงมันอยู่ตรงนี้ โอเค ค่อยๆไป เยี่ยมไปเลย ทางลับงิ้วมีเหรอ แล้วใครมันจะรู้วะ ถ้าเกิดผมไม่ได้ไปจ้องมองตรงแถวๆนี้นี่ผมไม่รู้เลยนะครับ เท่าไหร่แปดหมื่นกูขาดไปนิดนึงโอเคซื้อได้ละ ก้อนละสามร้อยว่ะ สามร้อยถือว่าโอเคไหม เฮ้ย โอเคนะ โอเคอยู่ โอเคอยู่เราได้เวลาแล้ว ได้เวลาปาก้อนหินลงแบบ speed run speed run อืมปาทีสามสิบสี่ก้อนแป๊บเดียวเองอะขึ้นเป็นหมื่นแล้วเนี่ย สุดยอดเลย เรารวยแล้วว่ะจัมโบ้ จัมโบ้ฉันรวยแล้ว เป็นเพราะแกเลย ผมอยากจะรู้เราได้ เอ่อหมวกอะไรมา Tree Lover Hat โอ้พระเจ้าให้ตายเถอะชีวิตกูต้องไม่ใช่แบบนี้ ผมฆ่าเพื่อนของจัมโบ้ไปกี่ร้อยตัวเราไม่รู้นะครับ และตอนนี้จัมโบ้ค่อนข้างที่จะ sad เงินผมยังไม่ถึงสองแสนเลยกูเมื่อยนิ้วไปหมด <laughs> กูเมื่อยนิ้วไปหมดแล้วอะ อืมไหนดูหน่อย เขาให้เราทำอะไรอะ ทุบ เพื่อที่เรานั้นจะได้เงินฟรีเหรอ ว้าวว้าวว้าว โอ้โห กูได้ potion แบบสิบนาทีตายแล้ว กูต้องกลับไป grinding ใหม่อีก ถ้าเกมนี้มีแบบ value คูณสองให้ผม ผมจะรู้สึกดีใจมากเลยนะครับ แบบเงินคูณสองอะไรประมาณเนี้ย นะ อย่างน้อยๆ ช่วยทำให้กูนั้นลดอาการปวดนิ้วลงก็ยังดี โอ้ my god คุณผู้ชมความฝันของผมก็จะเป็นจริงแล้ว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามอยู่ที่นั่น มึงต้องการสื่ออะไรวะเนี่ย สิ่งที่ผมอยากจะสื่อก็คือผม pure gaming เกือบสิบนาทีนะครับ ปวดนิ้วไปหมดแล้วเนี่ยไม่ได้ทำอะไรอย่างอื่นเลยนะ นอกจากจับก้อนหินแล้วก็ปาลงแม่น้ำเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ สถานที่ต่อไปมันจะต้องแบบเซอร์ไพรส์ผมแบบว้าว เท่านั้นนะ ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นเลย ผมอุตส่าห์ฟาร์มหนักขนาดนี้ ไปโลกน้ำแข็งเหรอ น่าสนใจ ยิงไปปุ้มยิงข้ามไปตรง โอ้ว้าว Rock Collector อยู่ตรงนี้ ว้าว เราสามารถขึ้นไปข้างบนตรงนี้ได้ ว้าว แล้วตรงนี้คืออะไรเนี่ย ก้อนน้ำแข็ง โอ้ไม่นะ อย่าบอกว่าเขาให้เราปลดล็อกก้อนน้ำแข็งจากตรงนี้ นี่มัน bonfire เหรอ คนสร้างเกมเขาบ้า Dark Souls คนสร้างเกมชอบ Dark Souls นะครับโอ้โห Snow Rock ว่ะ นะครับ ราคา สี่ร้อย ต่อก้อนเกือบ ห้าร้อย เฮ้ย เราจับโยนลงเหวเลยได้ไหมอะ เราจับโยนลงตรงนี้ได้ แบบนี้ได้เลย เฮ้ยโอเคโอเคใช้ได้ใช้ได้ผมว่าไว้ประมาณนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าดูสภาพของจัมโบ้ วี ทู ของผมแล้วเขาเริ่มเหนื่อยล้ากับการเดินทางในครั้งนี้คุณผู้ชมดูสิหนวดเฟิร์มเลยเขาอาจจะไม่ได้เป็นราชาโจรสลัดแล้วก็ได้เพราะว่ากูนั้นขี้เกียจถ้าเกิดคุณอยากจะมีสัตว์เลี้ยงที่เป็นก้อนหินแล้วก็พาเขาไปประจนภัยในโลกกว้างแล้วก็เกมนี้บางทีอาจจะตอบโจทย์คุณก็ได้